เดี๋ยวเราพาไปชมแบบติดแท็กกันเลยแล้วกัน
เอาละฮะเดี๋ยวผมจะจับ เอสตองมันสุดยอดอย่างนี้เองโอ้ทั้งเบาทั้งแกร่งเอสตองครับ เอสตองรับไปเลยที่หนึ่ง รับไป สองพัน บาท เป็นไงใส่ขอบล้อเอสตองครับดีมั้งเปล่าวะ แรงครับ แรงเลยครับเข้าที่หนึ่งแบบหายหายเลยที่สองไอ้ใครไอ้วลิศ ขอตรวจครับขอบ อยู่ไหนครับอ๋อเอสตองอยู่นี่ครับ เอสตองโอเค เดี๋ยวรับไปบวกไปหนึ่งพันจากเอสตอง โอเคครับเชิญ เอาขึ้นแท่นเลยขึ้นแท่นสามศูนย์มือต่ำกว่าโนวิดขอรายชื่อครับแล้วนำรถเข้ามาครับ
เอาละในจอทีวีตอนนี้ยังอยู่ที่เป็นลูกจีขึ้นไปนำนะเสียแม็กนำได้หรือเปล่าเลยผมไม่แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่
เอาละครับขอบคุณเอสตองนะครับขอบล้อดีๆขอบล้อที่มาแรงทั้งเบาทั้งแข็งครับเอสตองตอนนี้วางขายแล้วนะครับทั่ว ประเทศไทยตามร้านจำหน่าย
ก็สำหรับวันนี้ก็อัดฉีดไปแล้วหนึ่งรุ่นในรุ่นบังลมโอเพ่นนะครับทั้งที่หนึ่งและที่สองก็ใส่วงล้อไอตองทั้งนั้น
เอสอง ตัวขี่บอกเลยว่าแรง
เคแอลเอส
แรง
ร้อยห้าสิบพีอาร์ร้อยห้าห้า
แล้วก็ยังยังคงมีรุ่นต่อไปอีก
มีครับ
รถ
เอสสอง
มี
บ้านอย่างเดิม
สามศูนย์มือต่ำกว่าโนวิดนำรถเข้า
รถบ้านอย่างเดิมครับผม
gate start ครับ
ก็เดี๋ยวไปชมดูว่าทีมงานของวงล้อไอตองจะสามารถคว้าแชมป์แล้วก็รับเงินรางวัลอัดฉีดได้หรือเปล่า
เคแอลเอฟสองสามศูนย์ร้อยสี่สิบ มือต่ำกว่าโนวิดนำรถเข้า
ใช่ครับ
gate start ครับ
ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในรุ่นการแข่งขันนะครับ Super Cub Novice นะครับมือใหม่ Super Cub นะครับมีรถร่วมทำการแข่งขันจำนวนมากมายครับถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคันด้วยกันนะตอนนี้ติดเครื่องแล้วเดี๋ยวไปชมการแข่งขันกันเลย
เลยครับอันดับที่หนึ่งสามสิบแปดและก็สิบสาม
อีกกล้องมันค้าง
อันดับที่สองสิบสองสีแดงและอันดับที่
ช่างปีนระยองช่างฟางเอกกำนึกนะครับ เอาครับ โอ้โหเข้าไปดูดิครับ
ควายนะฮะเป็นการ qualify นะครับ
เข้าไปดูกัน
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวเราพาไปชมแบบติดแท็กกันเลยแล้วกัน
เอา เอาละฮะเดี๋ยวผมจะจับ
โอ้
ไม่น่ากลัวว่ะ
บอกเลยนะว่ารุ่นนี้มันมากเลยเดี๋ยวไปติดตามชมว่าจะได้รับเงินรางวัลอัดฉีดจากทางวงล้อไอตองหรือเปล่า
เขาได้ไปแล้วนี่รอบแรก
มีมีครับรุ่นนี้ก็อัดฉีดอีกนะ นี่ฮะ
ไปแล้วนะครับ
นี่ต้องตั้งกล้องไว้อยู่ได้
เออ แล้วไปดีกว่า <laughs> ขณะที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ด้านในนะครับตอนนี้ กลุ่มที่สองก็ทำการ เข้ารอ grid start แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการ qualify ต่อในรอบที่สองนะครับผมในสนามกำลังทำการ qualify กลุ่มแรกอยู่นะนี่ก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับที่เตรียมทำการ qualify ต่อนะครับ คัดแค่สิบเอ็ดคันเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมา battle กันในรอบชิงชนะเลิศครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันดู
น้องโอนิวหนึ่งใบ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว แรงทุกคันเลยว่ารถ Moto cross อาเจีย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูจากฝั่งด้านซ้ายของ track บ้างนะครับว่าการปล่อยตัวนะครับแบบ Moto cross จะเป็นยังไงบ้างในรุ่น Super Cub Novice นะครับเอาละครับ เกียรติยกขึ้นเรียบร้อย แล้วคุณล่องวิ่ง
ปลูกอ้อยปลูกอ้อย
คุณล่องวิ่ง สองรอบการ qualify เท่านั้นนะครับ ใครจะได้ไปต่อ
เอาไปเท่าไหร่แล้ว
ลุงเอ็กลุงเอ็กถ่าย YouTube อยู่เหรอ
สายละเจ็ดสาม
ครับ
ช่องอะไร
สามสาย
ตอนนี้ถ่ายช่องเอสตอง
เอสตอง
อ่างั้นงั้นสายแรกให้สิบ
เอสตองอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สายแรกให้สิบ
อ๋อครับ
สายที่สองเพิ่มไปเลย
แล้วลงช่องลุงไหม
รถเราปล่อยได้เท่าไหร่
วันนี้ไม่น่าจะได้ลงลงที่ช่องเอสตองอย่างเดียว
เท่าไหร่รู้ไหม
เอสตอง
ครับเอสตองเนี่ย
ไม่รู้ เอ่อ
บ้านอยู่นี่กันเลยเนี่ย
อยู่แก่งครับ
ฮะ
แก่งหางแมวครับ
อยู่แกง
ยี่สิบสี่ครับเต็มเกต
ลุงเอ็กไปทุกสนามอ่ะ
ไม่เพิ่งมาสนามแรกกันนะ
สจไม่มาเหรอ
สายที่สอง
สจ
สายที่สาม
ไม่ได้มางานฝุ่นหรอก
เจ็ดสองสี่สิบสี่คันสายได้อีกสิบเป็นยี่สิบสี่ปล่อยได้
อ๋อ สจขี่ไม่เป็น
เป็นเขาขี่ Moto cross อยู่
แต่เขาไม่ได้ขี่แข่ง
เจอรองเท้าผ้าใบไอ้สัส เอาละครับเตรียมตัวแล้วครับมาแล้วครับจะแค่ วิ่งตาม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 มาวิ่งตาม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถ
ไม่มีไม่มีออกมา พอแล้วครับพี่พอแล้วพอแล้วใจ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 เย็นๆใจเย็นๆ
มานี่ดีกว่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวงานเข้า
ก็วันนี้ ลุงละลาดมาปล่อยแก่นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับ คันไหนอ่ะ
ฮะ
คันไหนอ่ะ
พังไปแล้วแขนขาด
โอ้ย
ไอ้โก้อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาเลยเฮียแม่งนอนมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับผมดูสองคู่
ถ้าเรากระโดดอะรอด อันนี้ อันนี้เป็นสามีบอกว่าไปอีกห้ารอบไปอีกห้ารอบ เฮ้ย เหมือนฝนจะมาโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยใจเย็นเย็น โอ้หวานเย็นเจี๊ยบ
เอาไม่จอดอ่ะ
เข้าแล้วนะครับตอนนี้สองรอบ
เข้าแล้วเหรอ
qualify เรียบร้อยแล้ว qualify เรียบร้อยแล้วนะคันที่หนึ่งเป็นรถสีน้ำเงินนะครับ
อ๋อ
ตัวถังบังลมนะครับเนี่ย คันนี้คันนี้คันนี้ที่หนึ่ง
ส่งผลได้เลยครับ
เรียบร้อย
เจ็ดพันเจ็ดพัน
มาดูใน heat ต่อไปนะครับพี่กำลังอยู่ใน grid start นะเราจะยังคงอยู่ด้านนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเป็นคนปล่อยรถ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหลืออีกหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งครับ
หาเกียร์ไม่เจอ
ฮะ
หาเกียร์ไม่เจอ
ต้องเป็นทีหนึ่งลูกครับจะเป็นของใครขอฟังฮะ